สบายดีทุกคนสบายดีกันยามแลงๆเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเนาะทุกคน ซึ่งน้องลี่หากก็เลิกจากโรงเรียนแล้วก็เลยสิมาเฮ็ดขันสุมาแม่บางเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่แปดเดือนสามซึ่งเป็นวันแม่ยิงสากลของประเทศลาวเนาะทุกคน เป็นวันสากล เป็นวันแม่ยิงสากล ซึ่งเป็นวันแม่นั่นแหละเนาะทุกคน ซึ่งมื้อนี้เออเมื่อวานนี้ แม่นอัน เป็นวันแม่ยิงสากลของประเทศลาว ซึ่งเพิ่นสิได้พักเวียกพักงานของพนักงานทุกภาคส่วนทุกประเทศลาวเลยเนาะทุกคน เพื่ออ่ายุติหรือว่าเฉลิมฉลองวันแม่ยิงเนาะแล้วก็ มื้อนี้น้องลี่สิมาเฮ็ดขันสุมาแม่บาง เพราะว่าน้องลี่แต่ละปีแต่ละปีของวันแม่ของ ของลาวนั้นน้องลี่ยังบ่ได้เฮ็ดขันสุมาแม่บางจักเทื่อละมื้อนี้น้องลี่มีโอกาสดีแล้วก็สิมาเฮ็ดขันสุมาสุมาแม่บางเบิ่งเนาะเดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยเนาะว่าอัน ขันขันสุมานั้นแม่นหยังขันสุมานี่อ่าน่าจะแม่นแบบตามความเชื่อของคนลาวเนาะหรือว่าอาจจะบ่ทุกคน อันน่าจะเป็นความเชื่อของ แต่ละไผ่แต่ละชนเผ่าเนาะแต่ว่าอ่าซาน้องลี่หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้บอกมาว่าอัน อันการสุมานี้แม่นอันการลดบาปลดกรรม อ่าหรือว่าที่อันการลดบาปลดกรรมที่เฮาได้มีต่อพ่อต่อแม่นะเนาะโดยโดยที่เฮาเฮ็ดให้เพิ่นเสียใจโดยที่เฮาแบบบ่ได้ตั้งใจหรือว่าเฮาบ่ฮู้หั้นน่ะแล้วเฮาก็เลยแบบมีการสุมานี่ให้แบบเป็นการลดบาปลดกรรมที่มีต่อพ่อแม่เนาะทุกคน แล้วก็เลยมื้อนี้น้องลี่สิมาแต่งขันสุมาแม่บาง แล้วก็ว่าสิสุมาพ่อโคตรแดดแต่ว่าพ่อโคตรนั้นเพิ่นมีเวียกไปเวียกจนว่ามืดมือแล้วเนาะทุกคน น้องลี่ก็ว่าสิท่าพ่อมาก่อนละจังสิเฮ็ดแล้วบัดนี้พ่อบ่มาจักเทื่อแล้วน้องลี่ก็เลยสิมาสุมาแม่บางก่อนละกะแม่บางก็สิไปเวียกแล้วน้องลี่ก็สิไปเฮียนเลยเนาะแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปท่าติดตามเบิ่งเนาะว่าการสุมาของน้องลี่นั้นเป็นอย่างไร เนาะทุกคนสาขันสุมาหันต้องได้มีเทียน เทียนห้าคู่แล้วก็ดอกไม้ห้าคู่เนาะซึ่งว่าน้องลี่นั้นเหือน้องลี่นั้นบ่มีดอกไม้เนาะแล้วก็เลยว่าแม่บางบอกว่าเอาอันใดก็ได้เนาะน้องลี่ก็เลยสิมาเด็ดเอาผัก ที่มันเป็นกินนี่เนาะเอาไปเฮ็ดดอกไม้ เดี๋ยวทุกคนถ้าติดตามเบิ่งเนาะว่าขันสุมาของน้องลี่นั้นเป็นอย่างไรแล้วก็คำอ่านคำว่าสุมานั้นแม่นหยังเดี๋ยวน้องลี่ซีให้แม่บางตอบแทนน้องลี่เนาะเพราะว่าน้องลี่ก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อ ยังบ่ฮู้ชัดเจนเทื่อ เดี๋ยวไปน้องลี่ซีไปถามแม่บางเนาะ เอาแม่เป็นเด้อจึงอันมีการซุมมา
เออก็ฮีตของของคนลาวเฮาเรื่องการสุมมาหั้นนะแต่ว่าวันแม่นี่แม่ก็บ่เคยได้เฮ็ดจักเทื่อมีแต่ว่าอันเฮ็ดมื้อปีใหม่บ่อันเด้อหั้นนะเพิ่นเคยอันฮีตของคนลาวเคยว่าปีใหม่บ่หรือว่าอันเด้อหั้นนะล่ะเฮ็ดข้าวเฮ็ดขวัญบ่แล้วก็เฮ็ดขันสุมมาพ่อแม่หั้นถือว่าฮีตของของลาวเฮาเนาะพากันเคยเฮ็ดว่าสะบาปสะกรรมบ่จากพ่อจากแม่ ที่เคยได้อันเว้าผิดบ่หรือว่าบ่ผิดก็ย่าหั้นนะเฮ็ดให้ดีใจหั้นแหละเนาะคือว่าฮีตของคนลาวเคยเฮ็ดเคยถือมาแนวนั้นหั้นนะเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อนี่เนาะนี่ก็เป็นคำตอบจากแม่บางเนาะทุกคน และนี่ก็เป็นคันสุมาของน้องลี่เนาะนี่ซึ่งเป็นเทียน เทียนห้าคู่แล้วก็ดอกไม้ห้าคู่เนาะทุกคนนี่แต่น้องลี่สิมาใส่ ซึ่งเหือน้องลี่บ่มีดอกไม้แล้วก็เดอก็เลยได้ใส่อันนี้แทนนี่เดี๋ยวทุกคนถ้าติดตามเบิ่งเนาะทุกคนว่าการสุมาของน้องลี่นั้นเป็นแนวใด นี่ซึ่งตัวนี้
ดูเฮ็ดหยังป้าไปเบิ่ง
น้องลี่ใส่ไปเป็นคู่เป็นคู่แล้วเนาะทุกคนนี่ ตอนแรกก็ว่าสิอ่าพากันซุมมาพร้อมอ่านเอื้อยรจนาเนี่ยเนาะแต่ว่าเพิ่นได้กลับเวียเวียงจันทน์ก่อนละน้องลี่ก็เลยได้มาเฮ็ดคนเดียวเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนนี่คือคันซุมมาของน้องลี่นี่แม่บางก็นั่งท่าแล้วเนาะทุกคน ซึ่งคันซุมาของน้องลี่ก็บ่ได้มีอย่างหลายเนาะมีแต่เงินเก้าสิบพันกีบละกะมีเท่านี้เนาะซึ่งน้องลี่ก็มีน้อยละกะให้น้อยเนาะทุกคน นี่ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการซุมมาของน้องลี่เลยเนาะทุกคนน้องลี่ก็เฮ็ดเป็นเทื่อแรกเนาะเพราะว่าคันมีหลายก็สิให้หลายอยู่เนาะทุกคน อันนี้บ่มีน้องลี่ก็ให้ซ้ำที่น้องลี่มีเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนนี่ก็เป็นกาละโอกาสดีแล้วเนาะทุกคน ซึ่งน้องลี่สิมาซุมมาแม่บางเป็นเทื่อแรกเนาะทุกคนขั้นตอนทำอิฐเฮากับมากราบก่อนเนาะทุกคน อ่า มื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้องามยามดี ขันดอกไม้ยอขึ้นเพียงตา ขันสุมายอขึ้นเพียงเก้า มือสิบนิ้วยกขึ้นเพียงหัว ถึงว่าลูกนี้ได้เฮ็ดผิดอันใดก็ตาม ได้ทิม ได้ทิ่มบุงกายหน้า ได้ทิ่มผ้ากายตา ยื้อย่องกายหัว แม่ได้ตกใจกลัว ย้านสั่นสะบั้น
ใจสบายคนไทย
ใจสะบั้นขวัญหายถึงอย่างใดก็ตาม ขอให้แม่จงอโหสิกรรมให้ลูกแด่เถิด
อืม เออถึงแหละฮอดมื้อนี้ละมื้องามยามดีถึงว่าเป็นวันแม่เนาะลีได้ เอา อันขั้นซุมมามาซุมมาแม่มีเงินเด้อเด้อเก้าสิบพัน <laughs> ที่ลีได้มาซุมมาแม่ขอเออเอออยู่เย็นเป็นสุขลูกก็ได้ขอให้มีความสุขเฮ็ดอันใดให้มาหาอันใดให้ได้ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเฮียนก็ให้เก่งเซ็งก็ให้ได้ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน เออให้อยู่ดีมีแหง อืมไปทางใดก็ให้ดีขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเหียนให้เก่งเซ็งให้ได้นำใจให้เป็น เออให้ลูกจึงมีความสุขต่อไปเด้อได้ผัวผู้ฮู้ได้สู้ผู้งาม เออให้ได้เป็น <laughs> เมียเจ้าเมียนาย <laughs> แม่จึงค่อยสิได้อาศัยต่อหน้าเนาะ <laughs> นะนี่แหละ อ่ะ แต่นี้ต่อไปให้อยู่ดีมีแห้งนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแหวนมือให้ได้แก้วมณีโสดคนให้อย่ามาผ่านมารให้อย่ามาเบียดขอให้อยู่ดีมีแห้งได้สุขภาพเข้มแข็งให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อเหียนเก่งเสิ่งใดเด้อนับแต่นี้ต่อไปนะอ้าวบ่เป็นเด้อแล้วบัดนี้นะ
นี่เนาะทุกคนนี่ก็เป็นการซุมมา ถือว่าเป็นความเชื่อของคนลาวเนาะทุกคน ซึ่งก็บ่ได้หมายความว่าทุกคนสิเชื่อเนาะแต่นี่ก็เป็นความเชื่อของบุคคลเนาะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนการซุมมาของน้องลี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน น้องลี่ก็มีน้อยและก็ให้น้อยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนการซุมมาของน้องลี่ ที่น้องลี่ซุมมาแม่บางเนาะทุกคนก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์นี่แม่แม่บาง
อ่าฝากทุกคนคนเลย <laughs>
<laughs>
เออมา
เออเอาไม่ละเอา โอเคทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามซองลี่สาวลาวลองสารในเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย